เนี่ยค่ะจะจบซีซั่นแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับหมอลำไอดอลซีซั่นสองเรา
หมอลำไอดอลสอง
โอ้ยมีความสุขสิฮะเพราะว่ามีแต่เพชรเม็ดงามๆแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ที่แบบเขารักความเป็นอีสานของเขาอะแล้วเขาต้องการที่จะสื่อสารไปในแบบในแบบของเขาอะ
อืม อ่า อืม
แล้วมันเห็นศักยภาพทุกคนแบบเต็มที่แล้วซีซั่นนี้มันโชคดีได้ครูสลา ซึ่งเขาดึงศักยภาพน้องได้เก่ง
อ่า
เขาสามารถพูดกับเรียกนะสะกิดจุดให้น้องๆฉุดคิดแล้วทำให้ทำในสิ่งที่เขาดีอยู่แล้วอะ
อืม อ่า อ่า
ส่งเสริมให้มันดีขึ้นอีก
อ่า
อันนี้คือข้อดีของของซีซั่นนี้
อ่าทีนี้มาพูดถึงกระแสบ้าง
ครับ
เพราะเหมือนเขาเรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกับซีซั่นที่แล้วเนาะซีซั่นนี้มันเหมือนแบบ
ครับ ครับ
เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นตาม feed ออนไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ในตอนแรกก็ตกใจอย่างนี้เหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเอ้ยเนื่องจากพ่อพ่อเขาก็คงแบบซีซั่นสองเนาะเขาก็งานเยอะแล้วก็อาจจะแบบเอ่อเรื่องการแบบแชร์หรืออะไรเงี้ยท่านก็คงจะไม่ค่อยว่างกันด้วยเราเราเข้าใจ
เออ อืมอืม อืม
แต่ทีเนี้ยพอไปเช็คเรตติ้งจริงๆอ่ะมันกลับดีกว่าปีปีที่แล้ว
อ่า
ใช่แล้วแล้วกลุ่มคนมันกลายเป็นเป็นอย่างที่เราต้องต้องการนะฮะคือต่างภาคจริง
อ่าฮะ
ๆ กลายเป็นต่างภาคอะชอบแล้วเรตติ้งดีกว่าปีที่แล้วด้วย
อืม อ่า
ถึงถึงในโซเชียลของคนในในวงหมอลำอ่ะหรือกลุ่มคนที่เราอยู่ในหมอลำจริงๆเนี่ยมันจะดูเงียบ
อ่าอ่า
แต่คนต่างภาคเขาชอบมาก
อืม
ไปไปต่างจังหวัดที่เป็นไม่ใช่อีสานเนี่ยเขาก็จะรู้จักแล้วก็เข้ามาทักแล้วก็แล้วก็ดูจากใช้ว่าดูจาก
อืม อืม
stat เนาะจากหลังบ้านจริงๆเนี่ยใช่
อ่า อืม
คือคนต่างต่างภาคดูเยอะขึ้น
อืม
ซึ่งมันตรงตามโจทย์ที่เราตั้งไว้เลย เพราะว่าเราไม่ใช่คนอีสานเนาะจะทำหมอลำขายคนอีสานมันยาก แต่เราเองเราต้องการสื่อสารเป็นคนสื่อสารแล้วกัน
อ่า อืม
สื่อสารให้คนต่างภาคได้รู้ว่าหมอลำมาดีอย่างไร เพราะว่าในมุมของคนต่างภาคเนี่ยมันมองข้อดีของหมอลำยังไม่ครบอ่ะ
อืม อืม
มองมองเป็นว่างานวัดเสียงดังตีกันอะไรเงี้ยแต่เราอยากสื่อสารว่ามันคือมันคือวัฒนธรรมที่สวยงาม
อืม
และสามารถต่อยอดได้ดีมากกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของอีสานจริงๆครับ
อืม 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 ก็คือเฮียหน่อยยืนยันว่าเรตติ้งสำหรับซีซั่นสองนี้คือดีและดีกว่าเก่าด้วย
ครับ ดีกว่าเก่าจริงครับ ดีกว่าเก่า
อืม
ขึ้นมาขึ้นมาจากเก่าด้วยซ้ำ
อืม
จากหลังบ้านที่ดูตัวเลข แต่ว่าเดี๋ยววันหลังเอาข้อมูลมาแชร์แล้วกัน
อ่า
เพราะว่าวันนี้
อ่า
ถามไปทางหันเลยไม่ได้ไม่ได้เตรียมมา แต่ดูแล้วดูหลังบ้านแล้วเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะว่าในเรื่องของสปอนเซอร์หรือตัวผู้บริหารเองเขาต้องกังวลอยู่แล้ว
อืม
แต่พอเห็นตัวเลขเขาไม่ได้กังวล เพราะว่ามันใช้อย่างที่บอกอะว่ามันกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมาดูเยอะขึ้น
อืม อืม
ซึ่งมันตรงตามโจทย์ที่เราอยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะเราอยากให้คนรู้จักอีสานเยอะขึ้น
อืม
รู้จักหมอลำเยอะขึ้นครับ
อืม เหมือนเราก็เลือกคณะกรรมการชุดใหม่ในซีซั่นสองมาก็ถือว่าถูกต้อง
ตอบ
ถูก
ไม่ไม่มีเลยเออตอบ
โจทย์
ตอบโจทย์ตอบโจทย์มากโดยเฉพาะเอ่อครูสลาเนี่ย
โจทย์ อืม
สิ่งที่สำคัญสุดคือเด็กอ่ะเหมือนเหมือนเราเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยเด่นอะไร เราทำในสิ่งที่เราชำชำนาญมาตลอดก็ทำแต่ครูเนี่ยเขามองปั๊บเดียวเขารู้แล้วเขาเขาสามารถจี้จุดแล้วไปกระตุกบอกว่าหนูอันเนี้ยของข้อดีของหนูเลยหนูต้องต่อยอดจากอันนี้
อืม อืม
แล้วแล้วมันเก็ตเลยแล้วน้องก็ทำต่อได้แบบ
อืม
ดูดูทุกคนแล้วไม่ว่าจะเป็นตาโตน้องเต้ยน้องยูโรน้องอ๋อมแอมหรือคนอื่นๆที่อยู่มายาวๆครับแต่ละแต่ละ
อ่า อืม
อี พี จะพัฒนาขึ้นเยอะเพราะว่าได้รับคำแนะนำจากครูที่เขามองออกจริงๆทั้งพ่อเอ๊ะพ่อดาบเนี่ยเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่กับวงการหมอลำมานานครับ
อ่า อืม อ่า
ผมเนี่ยอาจจะเป็นในมุมของเรื่องของภาพรวมมากกว่าเพราะอย่างที่บอกผมมองเป็นการส่งออกเนาะก็ดูว่าเออบุคลิกแบบนี้เออเสียงแบบนี้จะส่งออกได้
อืม อืม อ่า
ทั้งทั้งสี่คนจะมองกันคนละมุมเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ทางวัฒนธรรมที่ดีจริงๆเพื่อส่งออกเนี่ยแล้วมันก็เลยตอบโจทย์
อืม อืม อ่า อ่า
ครับ
แล้วสำหรับการที่จะจบซีซั่นนี้จะมีซีนอำลาตำแหน่งให้กับผู้ชนะซีซั่นที่แล้วป่ะคะ
ครับ ผมก็อยากได้มากแล้วก็แล้วก็ทางทีมก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้แต่ก็
เออ
สุดท้ายอ่ะเอ๊ะเหมือนเฮียต้องไปลุ้นทุกครั้งแหละพอหน้างานก็จะเซอร์ไพรส์เองเงี้ยแล้วบอกว่าอันนี้นะนี่ได้อะไรเงี้ยพอถึงเวลาพี่ปั๊กกับพี่ดาเขาก็จัดมาเต็มอยู่แล้วครับมันก็เลยแบบไม่ไม่ต้องไปกังวลอะไรรู้เลยว่าเดี๋ยวเขาต้องทำอะไรให้เราเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว
เออ อ่า อ่า อืม อ่า
หลักๆเลยแกก็อยากให้เราเซอร์ไพรส์ด้วยแหละครับอย่าง
อืม
จริงๆด้วยเฮียบอกว่ากระแสมันดีขึ้นจริงๆทางผู้บริหารมีเรียกคุยถึงซีซั่นสาม
ครับ ครับ
เออซีซั่นสามนะ
อ๋อ
หรือยัง
อันนี้คุยแล้วครับมันเรียบมันไม่มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับแต่ทีนี้อยู่ที่ว่า
อืมอืม
อยู่ที่ว่าจะทำยังไงให้มันไม่จำเจไม่น่าเบื่อและน่าติดตามมากกว่า
อืม
อืม
ซึ่งซีซั่นสามเนี่ยผมคุยกันคร่าวๆแล้วว่ายังไงต้องให้มันแตกต่างและมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกอันนี้จะจะรวมหมดแล้วจะไม่แบบว่าเอ่อนู่นนี่เพราะว่าทุกคนรู้จักหมดแล้วเราก็ต้องเอาให้คนอีสานเองก็ตื่นเต้นไปกับเราด้วยในซีซั่นสาม
อืม อืม
เอาแบบคาดไม่ถึงเลยไหมเฮีย
ครับใช่ ใช่แบบคาดไม่ถึงชัวร์ครับไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญอย่างล่าสุดนะฮะแอนโทเนียมาเงี้ยผมก็ไม่รู้เห็นว่าว้าวว้าวอย่างเงี้ยแล้วผม
อ่า อ่า อ่า
แอนนา
แล้ว
อ่า
เสือ
โอ้แล้วแล้วอะตอมเนี่ยคือผมชอบมากอะแล้วมาร้องแล้วเพลงที่ผมชอบอีกอย่างเงี้ยแล้วโดยที่ผมไม่รู้อะผมเวลาดูแล้วมันเขาจะชอบให้ผมเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะฮะ
เออ อืม ก็คือตื่นเต้นไปพร้อมคุณผู้ชมอ่า
ตื่นเต้นเป็นผู้ชมไปด้วย
แต่ใน
ตื่นเต้นกว่าด้วย
แต่มีการเรียกคุยกับโค้ชโค้ชแต่ละ
ทีม
ครับ
บอกเออ
แล้ว
เออ
ว่าร่วมยินดีไปต่อเราซีซั่นสามไหมแบบเรามีคิวว่างให้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยเฮีย
อ๋อ ไออันเนี้ยแผนอันเนี้ยไม่ยากเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าพ่อพ่อจะว่างช่วงไหน
อืม
เพราะว่าเราทำงานมาสองซีซั่นแล้วเนาะเราจะรู้ว่าท่านควรจะเอามาเข้างานช่วงไหนแล้วมันจะเหมาะอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
อันนี้สบายไม่ต้องห่วงครับแล้วผมเองก็ทำหมอลำอยู่แล้ว
อ่ะ
มีมองเพิ่มเติมไหมจากแบบคณะอื่นที่จะแบบ
ผม
เข้ามา
ผมยังผมยังอยากอยากได้แม่ครูพ่อครูที่แบบมาให้มาให้เป็นเป็นอาทิตย์อาทิตย์มากกว่าครับเหมือนแบบ
อืมอืม
เออ
อยากอยากได้ภาพแบบแม่ครูนั่งอยู่แล้วเด็กๆก็นั่งฟังประวัตินั่งฟังสิ่งที่
อ่า
อืม
แม่เคยผ่านมาแล้วเจออะไรแล้วถ่ายทอดให้ฟังครับเพื่อเขาจะได้
อ่า
อืม
เอาไปคิดเอาไปเอาไปเอาประยุกต์ใช้กับตัวเองอันนี้คือคือภาพที่อยากเห็นมากซึ่งซีซั่นสามผมจะต้องทำให้ได้
อ่ะ อืม
อยากเห็นแม่บุญช่วงเนาะแม่แม่แม่ชวีวันหรือเอ่อแม่วันดีหรืออะไรเงี้ยนั่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนเป็นเด็กแม่รำมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเด็กจะได้รู้ว่าโอ้
อืม
สิ่งที่ทุกคนภูมิใจกันนะวันนี้มันถูกอุ้มมาจากพ่อด่าพ่อพ่อเปียพ่อเอ๊ะหรือทุกๆพ่อทุกแม่ที่เขาอุ้มมาเจ็ดสิบปีหกสิบปีกันน่ะจนมันมาบูมตอนนี้อันนี้สำคัญมากอยากให้เขาฟังเพราะถ้าเกิดเขาฟังแล้วเขาเขาสัมผัสเนี่ยเขาจะได้ภูมิใจกับมัน
อืม อืม อ่า อืม อืม
อันนี้สำคัญมากครับ
ทีนี้มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเฮียหน่อยค่ะที่ผ่านมาเนาะแม่นกน้อยก็
ครับ อ่า
มีดราม่า
อีกแล้วเหรอครับ
ก็คือแบบว่าขายบ้านหรืออะไร
กับพี่เอ
อ๋อ
อย่าง
อ๋อ
ครับ
นี้รวมรวมรวมทั้งอะไรหลาย
ขายบ้านก่อนนะ
ๆ อย่างอันนี้เฮียหน่อยเองส่วนตัวได้มีการทักหาแม่นกน้อยไหมคะได้มีการพูดคุยกันไหมเอ่ย
ครับ จริง ผมคุยกับแม่ประจำอยู่แล้วนะอันนี้พูดจริงๆเหมือนกับว่าเจอกันเนี่ยก็จะพูดกันแต่เรื่องผมจะห่วงแม่อยู่แค่เรื่องนี้แหละ
อืม อืม
เรื่องของเอ่อหนี้สินที่เรารู้อยู่แล้วเราไปตั้งแต่วันแรกเรารู้เรื่องเรื่องแรกเลยคือเรื่องหนี้สิน
อืม
เราอยู่แล้วมันจะต้องเจออะไรแล้วก็
อ่า
บ้านหลังเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้ว
อืม
หรือแม้แต่โกดังที่ไหม้ซึ่งผมเองก็เอ่อ เรียกว่าอะไรนะตรงนั้นน่ะเราก็ทำทำไว้ตั้งแต่แรกเพื่อที่จะให้เสียงมันเงียบเพื่อไม่ให้คนรอบข้างเอ่อรำคาญกับเสียงเวลาซ้อม
อ่า
ทีนี้ทุกๆเหตุการณ์ของแม่มันอยู่ในโซเชียลอยู่แล้วแล้วผมเองก็
อืม
เหมือนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่มาตั้งสองปีเนาะปีกว่าเต็มๆเลยที่แบบอยู่ทุกวันและนอนที่นั่นเลยวันนั้นทุกๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นเราเดาไม่ใช่เดาอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแล้วมันจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเคารพเคารพการตัดสินใจของแม่ไหมเคารพ
อืม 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 อืม
เพราะว่าสุดท้ายมันก็ความสุขของแม่เป็นหลัก
อืม
มันเราองค์ถ้าถามในมุมผมอะผมก็มองว่ามันอย่างนี้ไหมอย่างงู้นไหมอะไรเงี้ยแต่มันก็
อ่ะ
มันก็แค่คำความเห็นของเราแต่ว่าความสุขของเขาหรือว่าความคิดของเขาเราก็ไปบังคับไม่ได้
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ
เว็บแรกตกใจไหมคะที่ได้เห็นมีการประกาศขายบ้านเลย
เอ่อ ตกตกใจตรงที่แม่ต้องย้ายมากกว่า
อ่า
เพราะว่า เพราะว่าก็บอกตอนที่ตั้งแต่วันแรกเนาะก็บอกกับแม่เสมอว่าเอาหน้าแม่
อืมอืม
ผมว่ามันคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกเพราะว่าสุดท้ายสุดท้ายเจ้าหนี้ครับเขาก็ไม่ได้อยากได้บ้านหรอก
อืม อ่า
เขาเขาก็อยากได้เงินคืนเพราะนั้นการเจรจาต่อรองอย่างเงี้ยกระบวนการของศาลมันทำได้หมดเลยมันไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องเข้าใจว่าแม่เองก็
อืม
แกก็อายุเยอะแล้วแล้วแกก็ไม่ได้มีคู่คิดขนาดนั้นแล้วพ่อไม่อยู่ด้วย
อืม อ่า
แล้วตัวเราเองก็ไม่ได้อยู่เขาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็ สุดท้ายตกใจกับการต้องย้ายบ้านมากกว่าอืมเพราะว่าพอมันอายุเยอะแล้วอ่ะต้องขนต้องย้ายแล้วเปลี่ยนที่ใหม่อ่ะการปรับตัวไม่เหมือนเด็กมันอยู่แล้วละร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เชื่อว่า
อืมอืม อืม อ่า
แม่อยู่ได้แม่ทำได้เพราะแม่เพราะแม่เจอมาทุกอย่างแล้ว
อืม อืม
ดังนั้น ถ้ามันถ้ามันสุดสุดสุดท้ายแล้วมันนั่นจริงๆแฟนคลับหรือญาติของแม่หรือแม้แต่ตัวผมเองอ่ะ ทุกคนพร้อมที่จะ
support ไหม
support แม่อยู่แล้วไม่มีใครทิ้งแม่หรอก
อืม
เพียงแต่แม่ อันนี้ฝากถึงแม่ได้ไหมเพียงแต่แม่จุดยืนให้ชัดเจนว่าแม่จะเอาอะไรกับชีวิต
<laughs> อา
จบ่
อืม
จริงๆนะจบเลยจุดยืนโหแฟนคลับแม่รักแม่มาก
อืม
ผมไม่ไม่ได้พูดแทนผมพูดแทนแฟนคลับได้เลยแฟนแฟนคลับรุ่นที่แบบเห็นแม่แต่เป็นสาวอะ
อืม อืม
ทุกวันนี้เขายังรักแม่ต่อให้จะมีนอยมีงอนนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดแม่มีจุดยืนที่ชัดเจนเมื่อไหร่นั่นแหละ
อืม
ทุกคนพร้อมกลับไป support แม่
อ่า
เพราะคนที่อยู่รอบตัวผมเนี่ยแฟนคลับพันธุ์แท้แม่ทั้งนั้นน่ะ
อืม
แล้วก็ทุกครั้งที่บ่นน่ะมันภาษาเราเนาะก็เมาส์มอยอะไรเงี้ยแต่ลึกจริงๆแล้วอ่ะมีแต่ความห่วงใย
อืม อืม อืม
มีแต่ความอยากจะแบบเฮ้ยแม่แบบ อย่างเงี้ย
อืม เฮียหน่อยแล้วแล้วกับปัญหาอีกกรณี
อืม ครับ
กับ
หนึ่ง
ครับ
เอพี่เออะไรอย่าง
ในวงเออ
ครับ
เงี้ยที่ออกมาไลฟ์สดลดแบบเหมือนลดเงินเดือนทีมงานพนักงานอะไรเงี้ยเราได้เห็น
อ๋อ
อืม
ไหม
โหเห็นครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะเราก้าวล่วงไม่ได้อันนี้เพราะว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นบริษัทแต่ถ้าให้พูดในมุมของลูกคนหนึ่งของแม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าเอ่อยังไงล่ะ
อืม
สุดท้าย คุยกันให้ดียังไงก็มีทางออก
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทุกคนในวงนะครับศิลปินหรือใครก็ช่างเถอะ มันแค่สื่อสารครับ
อืม
มันแค่สื่อสารเองว่าแม่ต้องการอะไรและพูดให้เคลียร์และทำให้ได้หมายถึงว่าถ้ารับปากแล้วทำได้ยังไงก็จบ
อ่า อืม
เพราะเขาพร้อมที่จะไปกับแม่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาอยู่วงกับแม่เพื่อเงินอย่างเดียวนะฮะเขามาเพราะศรัทธา
อ่า อืม
เขามาเพราะคำว่าเสียงอีสานพวกศิลปินทุกคนนะฮะที่อยู่นั่นแหละเพราะผมอะ
อืม
ผมตอนที่ไปทำใหม่ๆผมก็แบบอะไรจะขนาดนี้มันจะต้องแบบเออแบบไม่มีก็ยังอยู่อีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราอ่านไปถึงหัวใจก็เลยเขาอยู่ด้วยใจ
อืม
เพราะนั้นแม่แค่ต้องการอะไรอย่างที่บอกเลยชัดเจนสื่อสารให้จบแต่ต้องทำให้จบอย่างที่สื่อสาร
อืม
สบายครับเสียงอีสานบารมีไม่ถ้าไม่มีเสียงอีสานไม่มีผมวันนี้นั่นนั่นคือบารมีเลยนะมันไม่มีใครมาสร้างได้สี่สิบแปดปีที่สร้างมาเนี่ยเอาเงินซื้อก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากตรงนี้แม่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยเอาตรงนี้เป็นตัวตั้งแล้วก็โอ้โหแม่ไปสอนแม่เนาะ
เออ อืมอืม
<laughs> ขอโทษครับแม่อย่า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 ว่าลูกนะคือแม่แค่ชัดเจนแล้วแม่จะเอาอะไรแล้วแม่สื่อสารกับลูกในวงทุกคนพร้อมช่วย
อืม อ่า
รวมทั้งแฟนคลับจบแค่นี้เลยครับอืม
บางกระแสก็บอกว่ามีทีมงานบางส่วนลาออกแล้วด้วยนะ
อ๋อ จริงๆหมอลำอย่างที่บอกแหละฮะคือเอ่อวันนี้ลงถูกไหมฮะแล้วก็สุดท้ายเออ ก็ยังไงก็อีเสียงอีสานน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมฮะก็ก็ก็กลับมาอีกมันเป็นมันมันมันบอกอะไรตรงนี้มันบอกให้เห็นชัดเลยว่าเขาศรัทธา
อืมอืมอืมก็กลับมาอืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความศรัทธาตรงนี้แค่ทำให้มันชัดเจนแล้วก็ทำให้มันมั่นคงจบ
อืม
เพราะว่าโอ้โหบารมีเสียงอีสานเอาจริงพี่มันไม่มีอะไรเทียบจริงๆนะยากมากไม่งั้นไม่มีเฮียหน่อยวันนี้แล้วครับ
อ่า
อืม
ที่มีวันนี้ได้นี่บารมีของเสียงอีสานเลยนะถูกไหมฮะ
อ่าอาสาวน้อยลำเพลินโชว์บ้างเฮียเป็นไงบ้าง
ผมครับ ครับ อ่ะโอเคแหมหลาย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 วงนะ
เออ
ก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอย่างที่บอกว่าจริงๆงานงานมันยังไม่ได้เต็มเหมือนทุกเดือนเหมือนวงอื่นหรอกเพราะว่าเราเป็นวงวงวงใหม่เนาะวงน้องใหม่ด้วยแต่ว่าทุกๆวันก็จะมีผู้จ้างโทรมาจ้างทุกวันดังนั้นซีซั่นสองเนี่ยสบาย
อืม
ลอยตัวซีซั่นหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกแหละมันมันฉุกละหุกมันไม่
ค่อย
มันค่อยๆแล้วแต่ถามว่าที่มีอยู่ทุกวันนี้ทุกคนก็ happy
อืม
เพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่าถ้าเกิดทุกวันเขาก็เหนื่อยตอนนี้มีอ่ะพักบ้างซักผ้าบ้างออกไปทำชีวิตประจำวันเขาบ้างทำคลิปบ้างจากที่สัมภาษณ์น้องๆหรือศิลปินทุกคนจะมีที่ห่วงก็คือน้องแดนเซอร์ทีนี้ก็เราต้องมาหาวิธีการกันทำยังไงเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าต้องไปคุยกันว่า
อืม
อ่ะถ้าอย่างนั้นตรงกลางยังไงกันดีอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็คุยกันแล้วเดี๋ยวคุยกับพ่อโจด้วยก็
อืม อืม
สบายครับไม่ต้องห่วงเพราะว่า มันอยู่บนพื้นฐานของทุกอย่างมีครบหมดอ่ะมีสมองอย่างบอสโจมีหลังบ้านอย่างซ้อนุชถูกไหมฮะแล้วมีผมมีคนนึงผมอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ว่าทีมงานทุกคนเขาเป็นหนึ่งนั้นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอ่ะเขาเขาอยู่ในมุมมองที่
อืม
พี่ท็อปพี่เดี่ยวพูดอะไรเขาฟังแล้วทำตามไม่ได้แบบว่าต่อให้มีคำถามเขาก็ถามกันตรงนั้นแล้วก็เคลียร์กันเลยอันนี้เป็นเป็นเป็นการทำงานที่น่ารักมากผมชอบแล้วมันเป็นคนรุ่นใหม่หมดเลยครับ
อืม อืม
เขาก็เจนเดียวกันอ่ะเขาจะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็มีความสุขกับมันอยากปรับโชว์วันนี้น้องฮักแพงอยากเป็นพิธีกรเขาก็ลอง
อา
อย่างเงี้ย่อะไรเงี้ยผมชอบผมชอบอะไรแบบเฮ้ยลองดันกันดูลองฝึกกันดูอะไรเงี้ยแล้วก็ทำได้ดีหมดนะครับ เพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจอันนี้สำคัญ
อย่างจริงๆฤดูกาลนี้มันประมาณกี่คิว
ตอนนี้ก็น่าจะน่าประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าอยู่แล้วมันร้อยกว่าอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีเสริมมาเรื่อยๆอย่างอย่างช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยครับหรือว่าช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยวงใหญ่ๆเขาเต็มอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะฉะนั้นเราเองก็จะเป็นตัวเลือกที่ดี
อืม
ตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจเพราะว่าความใหม่แล้วก็ศิลปินเราต่อให้ใหม่แต่ทุกคนเข้าถึงศาสตร์และศิลป์จริงนะครับอย่างเงี้ย
อืม
ก้อยอย่างเงี้ยหมิวอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเจ๋งเป้งคำแคนฟอสน้องฮักแพงก็สว่างมากถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรให้ห่วงเลยครับสบายครับ สนุก
ทุกคนในวงก็ happy
happy ครับ happy มีความสุขแล้วว่าอีกอย่างพ่อโจก็วางโครงสร้างไว้ดีครับทุกคนต่อให้ไม่มีงานทำคอนเทนต์ก็มีรายได้พอที่จะเอ่อเลี้ยง
เลี้ยงตัวเองอืม
เลี้ยงตัวเองได้อันนี้อันนี้เป็นจุดที่ผมโคตรชอบเลยอ่ะมันไม่ต้องเดือดร้อนใครเนาะเออแล้วทุกคนก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองในทุกสถานะด้วยนอนอยู่ตื่นมากินออกไปขึ้นแสดงก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยฮะ เป็นข้อดี ที่พ่อเขาสร้างไว้
อ่า
ครับ
แล้วอีสานนครศรีระแยงทำ
ครับ โอ้ยนั่นเขาลอยลำไปแล้วฮะ สัมภาษณ์เฮียนี่หลายหลายหลายอันมาก
หมด
อีนั่นนั่นเขาลอยลำใช้คำว่าลอยลำแล้วกันเพราะว่าหนึ่งพี่ป๊อปพี่ป๊อปเป็นคนเก่งอย่างที่บอกว่าไม่มีพี่ป๊อปก็ไม่มีเฮียเหมือนกันวันนี้เพราะว่าตั้งแต่วันแรกเลยที่ทำหมอลำมาเนี่ยพี่ป๊อปก็ให้ความรู้มาตลอดให้ให้คำแนะนำมาตลอดเพราะว่าเขาอยู่กับหมอลำมาตั้งแต่เด็กและเขารักจริงๆและรู้ทุกวงดังนั้นทุกๆวงที่คุยกันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นจุดแข็งที่เราเอามาพัฒนากับอีสานนครศรีและตอนนี้เขาเป็นผู้จัดการดูแลทั้งหมดเลยเป็นผู้บริหารด้วยเพราะฉะนั้นหายห่วงครับสบายแล้วก็แม่เป้าแม่เนตรนั่นคือที่ที่หนึ่งของอีสานนครศรีอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วมีเจมยอดไผ่อีกสบายครับลอยลำมีห่วงแค่เรื่องเดียวฮะพอมันคนมันเยอะมันมีในเรื่องของการสื่อสารกันนั่นเองว่าถ้าเกิดแบบบางทีแบบได้ยินอันนี้มาปุ๊บแล้วนอยใส่กันอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะพยายามพูดทุกๆครั้งและดีขึ้นเรื่อยๆโอ้ยปีแรกๆที่เหนื่อยมากเลยนะเพราะว่าการสื่อสารเลยแดนเซอร์ว่าอย่างนี้ศิลปินก็เลยนอยเอ่อศิลปินโพสแบบนี้แดนเซอร์นอยอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นเรื่องของการสื่อสารเท่านั้นเลยเพราะคนมันหมู่มากเท่านั้นเองแล้วแล้วธรรมชาติเขาคือเป็นศิลปินเนาะรับสารปุ๊บ กระเทือนเลยไงนอยเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าตรงนี้มันเบาลงได้เนี่ยดีมากแต่ตอนนี้อีสานนครศรีสบายครับเบาลงหมดแล้วครับผม
เอาเรื่องนุกเกอร์ไหม
อีกเรื่องฮะเรื่องฮะ
นุกเกอร์
นุกเกอร์ทำไมครับนุกเกอร์
เหมือนบอสโจจะทาบทาม
อ๋อ เออยังไม่ได้คุยกับแกเลยแต่ถ้าผมไม่ผมไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าสุดท้ายอ่ะ อย่างที่ผมสัมภาษณ์ทุกทุกครั้งเลยว่าผมไม่มองใครเด็กใครผู้ใหญ่ผมมองที่คุณภาพของเขากับความตั้งใจที่เขาจะทำอะไรกับชีวิตเช่นถ้าเกิดคุณเป็นเด็กแล้วต้องการสืบสานต้องการจะเอาหมอลำมาโอ้ยผมโคตรศรัทธาเลยออฟเนี้ยต่อให้เป็นเด็กผมก็โคตรผมให้เป็นอาจารย์เลยนะออฟเนี่ยถูกไหมฮะและแม่แม่ครูทุกๆท่านหรือใครก็ช่างพ่อครูพ่อเอ๊ะพ่อดาบแม่อิ๋วแม่นกอะไรเงี้ยเวลาผมไหว้เนี่ยผมไม่ได้ไหว้แค่ตัวบุคคลนะฮะผมไหว้ถึงจิตวิญญาณที่ท่านน่ะ เอาหมอลำมาทำให้เรามีวันนี้นี่คือสิ่งที่ผมแม่แม่แม่บุญช่วงนะเออแม่นาตีทุกคนเวลาผมไหว้เนี่ยว่าเฮ้ยเพิ่งเจอทำไมดูแบบ คือผมศรัทธากับสิ่งที่แม่ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วอุ้มมันมาให้เราจนปีนี้ปีนี้หมอลำบูมสุดเนาะสองปีมาเนี่ยบูมมากๆแต่ว่า สองปีนี้จะบูมได้ยังไงถ้าเกิดเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเขาไม่ไม่อุ้มมันมาให้เรานั่นแหละอันนี้คือฝากทุกคนไว้เลยอย่ามองว่าพอมันดังแล้วทุกคนก็เออเป็นที่ตัวฉันไม่ใช่มันเป็นที่รากเลยมันถึงมีวันนี้ ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ